ชื่อเพนประภาอวยพรนะคะอาชีพทําคาแคร์ค่ะอยู่จังหวัดระยองค่ะ <c oughs> คือตัวของเพนเองเนี่ยอุบั <c oughs> ติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มกระดูกเท้าในหลังเท้าแตก2ซี่นะคะคือวันที่แตกเนี่ย รู้สึกว่าปวดมากคุณหมอเอายาแก้ปวดมาให้ทานนะนะคะ,ะคือทานยาแก้ปวดอย่างแรงแล้วแต่ก็ยังไม่หายปวดม,มันใช้เวลา15นาทีถึง30นาทีมันกว่าจะค่อยๆเริ่มหายปวดนี่มันนานมากนะคะแต่วันนั้นเนี่ยพอพี่เขาเอาอูมิไปให้ทานนะคะบอกทานไปเลยสองซองเขาบอกเดี๋ยวมันจะหายปวดมันจะดีขึ้นเชื่อเขาอะนะคะตอนนั้นเะเชื่อเขาแต่กินไปจริงๆค่ามหาสัจจันจริงๆว่าเรากินไปไม่ถึง5นาทีไม่ถึง5นาทีไม่ถึง5นาทีาทจริงๆค่ะมันหายปวดเป็นปิดทิ้งเลย เหมือนเราได้ฉีดยจแก้ก้ปวดเลยนะคะวัติเหตุนี้เมื่อ18ตุลาปีที่แล้วนะคะ53ค่ะแล้วพอมาหายเมื่อเดือนกุมภาปีห้าสี่คุณหมอบอกว่าถ้าไม่เจ็บปล่อยไม่เท้าทิ้งแล้วคุณหมอบอกว่าเท้าคุณเนี่ยจะบวมอีกหนึงน่งปีถึงจะงยุบบวมนะคะ <โอ S 1> ถ้าคุณเดินคือ ถึงไม่เดินคุณก็จะเท้าจะบวมอีกหนึ่งปีค,คุณหมอ่นน,นี้ทางหมอบอกนะคะแต่ว่าตัวเพนเองเนี่ยกินอูมิตลอดเลยต่อเนื่องเลยนะคะวันละคือมีอาการปวดเ,ออเมื่อไร,อาก,ารกินเมื่อมีอาการปวดค่ะถ้าเรารู้สึกว่าเราปวดนึดนืด,นด,นดมันเริ่มส่อสัญญ,ญาณว่าเนี่ยจะปวดกระดูกแล้วนะกินเลยค่ะทันทีเลยสองซองทุกครั้งที่กินเป็นเช่นนี้ค่ะไม่ถึง5นาทีจะหายปวดเป็นปิดทิ้งเลยค่ะ อันเนี้ยมนสุดยอดมากเลยค่ะขอบคุณอูมิมากเลยนะคะ,คะแล้วอีกตัวหนึ่งคือตัวเมื่อเดือนวันที่30มิถุนาห้าสเนี่ยนะคะก็ไม่ไม่นานไม่นาน,น,านก่อนงาน BBE 2วันค่วันเป็นไฟลำทุ่งค่ะเกิดขึ้นมาพื้นสองข้างของเท้าตอนแรกมันเป็นที่คอก่อนนะคะมันบวมขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรเป็นที่คอแล้วก็เป็นที่ขาสองข้างที่ขาเนี่ยไหม่รอบขามันลามเร็วมากเลยค่ะแล้วถ้าไม่ได้กินอูมินะคะแต่เพนกินอูมิ ความที่เป็นตัวเนี้มันจะติดเชือ้อเวลาใช่ไหมคะจะมีไข้แต่เราไม่ไข้ไม่ขึ้นเลยนะคะคแต่เรารู้สึกแต่ว,ว่าเราหนาวหนาวเวลาเราจะอาบน้ําแค่นั้นเองอะคะ่ะมันสุดยอดจริงๆเลยะค,ะเค่ะแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นเนี่ออักเสบลูกหนูจะขึ้นลูกหนูเนี่ยมีความรู้สึกว่าเจ็บนิดๆแต่พอกินอูมิไปได้อีกสองวันสามวันยุบค่ะ ไฟรำทุ่งอันนี้ยุบแล้วก็เริ่มยุบคือเป็นแผลนี่เกิดจากเกาเท่าน,นั้นนะคะป<ฆ>กติเขาบอกว่าแผลนี่มันจะหลุดลอกออกมาเลยเนื้อเราจะหลุดออกมาเพราะมันไหม้<ฆ><ฆ>แต่มันก็หายปวดแสบปวดร้อนเพนกินด้วยแล้วมันปวดปวดแสบปวดร้อนก็เอาอูมินะคะตัดซองแล้วทา<ฆ>ที่ขาด้วย<ฆ>ทาเลชลมเลยค่ะทาแป๊บเดียวก็หายปวดแสบปวดร้อน<ฆ>หายคัน<ฆ>ก็ ต้องขอบคุณอูมิมากเลยค่ะที่ทําให้แค่เจ็ดวันเท่านั้นนะคะสําหรับไฟรมทุ่งที่เพนหายตอนนี้แห้งสนิทแล้วค่ะแผลแห้งค่ะดูสิคะเนี่ยค่ะเนี่ยมันแห้งแล้วเริ่มลอกนะคะกี่วันคะพี่อันนี้อาทิตย์เดียวอะค่ะเป็นสามสิบวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่เก้าสิบสิบเนี่ยค่ะแห้งลอกหมดเลยนะคะเนี่ยที่ขาข้างหลังเป็นสองข้างเลยค่ะสองข้างแล้วก็เป็นเยอะมากเรียกว่าทรมานแต่ก็ มีความสุขในชีวิตที่ว่าเออถึงเราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะปวดกระดูกแล้วก็เป็นไฟรำทุ่งที่ชาวบ้านเขาไม่เป็นกันนะคะแต่เราเป็นอันเนี้ยแต่อูมี่มันช่วยได้ลดการอักเสบแล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานให้ตัวเองที่ไม่เพิ่มสู้กับตัวนี้ได้ค่ะขอบคุณอูมีมากเลยค่ะขอบคุณพี่เพนมากด้วยค่ะขอบคุณค่ะ